สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันนะคะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไร คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือว่า คุณเป็นคนโสดก็ได้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ สามารถรับชมได้ทุกๆคนเลยนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวไม่ใช่ชาวสิ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณณเวลานั้นนะ แล้วก็คลิป รักแท้เนี่ยจะมีหลายๆ EP นะคะ นกจะทำเรื่อยๆนะ คุณสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะ มาดูกันเลยค่ะว่ารักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ คนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของสีผิวก็ได้นะ หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน เป็นคนทางไกล เป็นนักเดินทางก็ได้คนคนนี้ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎค่ะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจ คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางนะ ที่โดดเด่นขึ้นมา การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต คุณอาจจะไปท่องเที่ยว ไปในที่ที่คุณไม่เคยจะไป แล้วคุณก็ไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เจอกันตรงนั้นก็ได้นะคะ ความรักครั้งใหม่นะ ขึ้น The Fool The Fool ใบนี้อาจจะเป็นความรักที่ แปลกใหม่สำหรับคุณ หรือว่าเป็นรูปแบบใหม่ที่ ดูท้าทายสำหรับคุณ สำหรับบางคนไม่เคยเจอรักทางไกลเนี่ย ถ้าเจอคุณอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเสี่ยงเหมือนกันนะขึ้นไพ่ใบนี้ แต่เป็นความเสี่ยงที่ดูน่าอยากจะเสี่ยงนะคะ เป็นความตื่นเต้น เป็นความสัมพันธ์แบบรูปแบบใหม่นั่นแหละนะ ที่คุณก็รู้สึกว่าอยากที่จะลอง 7ถ้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณน่ะ กลับมาเป็น 14 อีกครั้งเนาะ โลกทั้งใบสดใสเหลือเกิน เมื่อมีเธออะไรประมาณนี้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ มีความสุข โอ้โห ขึ้นไพ่2ไม้นะคะ 2ไม้ใบนี้อย่างที่บอกว่า คือเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอทีเนี้ย ก็เป็นอะไรที่ หลังจากนั้นการสานความสัมพันธ์ก็ เหมือนมีความสุขอ่ะ มันมีความรู้สึก อยากจะ สานความสัมพันธ์กับคนคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเจอกันแล้วก็ถูกชะตากันตั้งแต่ครั้งแรกหรือคุณอาจจะเป็นคู่รักที่ ดูหวานนะ มีแบบ มุมหวานๆร่วมกันนะคะเป็นความรักที่ ร่วมสร้างก็ได้นะ คุณทั้งคู่อาจจะแบบ เจอกันแล้วก็อยากจะสร้างอะไรร่วมกัน หรือคุณและเขาเนี่ยใส่ใจความรักครั้งนี้มากๆจะเป็นความรักที่ ต่างคนต่างดูแลความรักนี้อย่างดีจนความรักเติบโตเจริญงอกงามนะคะเหมือนเม็ดถั่วเม็ดเนี้ย นะ ใหญ่โตมากๆนะคะนกมองว่า มันเป็นความรู้สึกที่มาเจอกันก็รู้สึกดีอยู่แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นก็ รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้สึกในใจเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ รักแท้ของคุณนะคะเหมือนกับตัวคุณและเขาเนี่ย จริงจังในความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้คุณและเขาจะจับมือกันอยู่เคียงข้างกัน เพื่อไปถึงฝั่งฝันนะคะขึ้นไพ่สี่ไม้เนี่ยก็คือการ วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะความสัมพันธ์ที่มั่นคง อาจจะมีการวางแผนที่จะ ยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะคุณอาจจะไปอยู่กับเขาหรือเขามาอยู่กับคุณนะ ห้าถ้วยห้าถ้วยนะคะเป็นอะไรที่ นกว่าคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ทำให้คุณอยากเปิดใจที่จะรักเขา เพราะว่าพลังงานเนี่ยสี่ใบนี้อาจจะเป็นตัวคุณนะคะที่เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วคุณก็กลัวที่จะมีความรักกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนหนึ่งมากๆเลยคุณหวงแหนนะคะหวงแหนหัวใจของคุณเหลือเกินคุณกลัวนะคะหัวใจของคุณความรักของคุณมีค่าเหลือเกิน คุณไม่อยากที่จะเสี่ยงไม่อยากที่จะเสียใจผิดหวังกับความรักอีกแล้วแต่คนคนนี้ทำให้คุณอยากที่จะรักเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรักนะคะรักแท้ของคุณน่ะ นกมองว่าเขาก็จะทำ อะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขาถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันเขาจะเดินทางมาเจอคุณนะ โอ้ คู่บุญคู่บารมีได้ด้วยนะคะคุณและเขา อาจจะเป็น คู่ที่คุณไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้คุณก็ได้นะเนี่ยนะคุณอาจจะเจอกันผ่านสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มีพลังงานชาวราศีพฤษภนะคะชาวราศีกรกฎ ธนูนะ คนคนนี้เขารู้สึกประทับใจคุณมากๆนะคะ คุณคือคนในฝันของเขาเลยแหละ เป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะคุณและเขาอะ คุณหรือเขานะคะอาจจะผ่านการเลิกรามาแล้ว ผ่านการหย่าร้างในชีวิตมาก็ได้ แล้วก็เหมือนโสดมานาน หรือว่ารู้สึก ถอดใจในเรื่องของความรักไปแล้วนะ ทั้งคุณและเขาเลยนะ พลังงานขึ้นมา ทำให้คุณแบบไม่ได้คิดนะคะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่ก็ได้ คุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับความรักที่ผ่านมาที่คุณเคยประสบพบเจอเนาะ แต่พอมาเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะศีลเสมอกันกับคุณได้ด้วยนะ เขาเป็นคนจิตใจดี ดูอบอุ่น ดู ปลอดภัยที่จะรักนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ที่ปรึกษาก็ได้ หรือให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ มีคนให้ความเคารพนับถือก็ได้คนคนนี้ ทำงานเกี่ยวกับ การสื่อสารการเดินทางได้ด้วยนะคะ สองเหรียญ The Tower คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึก อยากที่จะรัก อยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในความรักมา หนักมากๆ แล้วทีเนี้ย คุณก็เลยปิดใจนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้กับใคร นกว่าทั้งคุณและเขาอะกลัวที่จะมีความรักด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยพอมาเจอกัน มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยง รู้สึกว่า ต่างคนต่างที่อยากที่จะรัก อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนกขอขยาย2ดาบนะ คิงถือเหรียญ เหมือนมาเจอกันแล้วก็เป็นความรู้สึกแบบ ถูกชะตาต้องใจตกหลุมรัก อาจจะมีพลังงานของการตกหลุมรักเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ จากที่เราไม่ได้คิดที่จะมีความรักหรือเขาก็ตามนะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าทำไมคนคนนี้ใช่จังเลย รู้สึกใช่ รู้สึกอยากที่จะเปิดใจ คิดถึงการที่อยากจะมีคนรัก อยากจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยขึ้นไพ่2ใบเนี้ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย เป็นความรักที่ ดูเร่าร้อนในหัวใจอะขึ้นหนึ่งไม้อะ เป็นความรักที่แบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึก ทำให้หัวใจเต้นแรงอะเอาจริงๆนะสองใบเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใครมานานแล้วนะแต่คนคนนี้ จะทำให้คุณรู้สึกเร่าร้อนในหัวใจ เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะคนคนนี้ มีเสน่ห์แล้วก็ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะเขาอาจจะเป็นที่หมายปองของหลายๆคน แต่เขานะคะ กลับมาตกหลุมรักคุณอะ คนคนนี้น่าจะเป็นหนุ่มฮอตได้ด้วยนะหนุ่มฮอตสาวฮอต ของใครหลายๆคน แต่พอมาเจอคุณนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะขออภัยด้วย แต่คุณทำให้เขาตกหลุมรักนะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะมีพลังงานของ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณมานานนะในกรณีที่คุณ มีคนคนนี้อยู่ใกล้ตัวหรือว่าเขาเป็นเพื่อน ในโซเชียลของคุณก็ได้นะเขาอาจจะดูคุณมานานส่องคุณมานานแล้วเขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณแต่ในช่วงนี้เขาอาจจะกล้าก็ได้นะเปิดเผยความรู้สึกของเขามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็เป็นไปได้นะ โอ้โหพลังงานของเนื้อคู่ค่ะขึ้นไพ่ The Lover บอกเลยว่าคุณและเขาอะ เป็นเนื้อคู่กัน บางคนอะแอบชอบมานานแล้วแต่อีกคนหนึ่งก็ อันนี้นกยกตัวอย่างนะคะในกรณีที่แอบชอบ บางทีอะเขาแอบชอบเราแต่เราไม่ว่างเรายังไม่โสดนะคะแต่พอเรามีปัญหาแล้วก็โสดจบกับความสัมพันธ์เก่าๆไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกมากขึ้น เนาะเหมือนกับว่าถ้าเป็นรักแท้ของกันและกันจะต้องเจอกันในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ช่วงเวลาที่เราก็สะดวกเขาก็สะดวกอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะนะซึ่งนกมองว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรณีไหนนะคะคุณจะเป็นคนโสดที่แบบ อยู่ห่างไกลกันเขาก็เป็น ข่าวดีในชีวิตคุณเขาก็รู้สึกดีกับคุณ เขา เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะคะ เขาอยากดูแลคุณ คุณทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนนะคะ ร้อนอกร้อนใจแบบรู้สึกหัวใจเต้นแรงเหมือนกัน เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะ เด็กถือเหรียญค่ะ คนคนนี้เขารักคุณแล้วก็ สม่ำเสมอกับคุณนะคะ เป็นความรักที่คุณปรารถนา ที่จะได้เจอเหมือนกับคนคนนี้ เขาจะเข้ามาเคาะประตูหัวใจของคุณทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะมีความรัก อยากจะมอบหัวใจให้กับเขานะคะ นกว่าคุณอาจจะยอมแพ้หรือว่าใจอ่อนกับเขา ทำให้เขาอะชนะใจคุณได้เนี่ย อาจจะด้วยเรื่องของการที่เขาสม่ำเสมอกับคุณ ใส่ใจคุณ คุณเห็นแล้วคุณก็รักเขา คุณก็ใจอ่อน คุณก็ละลาย โอ้โห นะ คนคนนี้เป็นคนขยันทำงานนะคะ แล้วก็เขาทำอะไรเขาก็จริงจัง เขาเป็นคนมีเสน่ห์ในเวลาที่เขาทำงานด้วยนะ ยิ่งทำงานยิ่งมีเสน่ห์มากนะคะ ดูน่าดึงดูด ขึ้นไพ่ King of Cup นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อย่างที่บอกอาจจะต่างคนต่างโสดมานาน เหมือนจังหวะและเวลานะคะ โชคชะตาทำให้คุณและเขามาเจอกันก็ได้ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณ เขาอยากที่จะรักนะคะ อยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณ คุณและเขาอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กันก็ได้นะ ลักษณะตัวตนหรือว่า ชีวิตที่ผ่านมาในอดีตที่อาจจะประสบพบเจอเหมือนๆกัน ก็ได้ รักแท้ของคุณนะคะ เป็นเช่นไรบ้าง ขึ้น10ดาบนะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ 2ถ้วย เขาจะเข้ามาทำให้โลกทั้งใบเนี้ยสดใส กลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึก มีชีวิตชีวานะคะ ถ้าคุณแบบเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็ บางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายใช่ไหม คนคนนี้จะเข้ามานะคะ เข้ามาทำให้โลกทั้งใบของคุณอะกลับมาสดใสอีกครั้ง แล้วก็กระชุ่มกระชวยค่ะ ชีวิตนะ ครอบครัวใหม่ๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากความรักครั้งนี้10ดาบ คือถ้าคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมา คุณจะกลับมามีครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเจอกับคนที่เขาจะเข้ามารักคุณ รักคุณด้วย ด้วยหัวใจที่อบอุ่นน่ะเขารักคุณหมดใจนะคะ คือรักจนแบบใครๆก็อยากจะได้ครอบครัวแบบคุณน่ะ ต้องบอกว่ายังไงอ่ะเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับคุณมีความสุขมากๆเลย จนสิ่งรอบข้างเนี่ยยังปรารถนาที่จะได้อย่างคุณน่ะ เขาก็อยากที่จะได้คนรักอย่างคุณปรารถนาที่จะเจอ คนที่ดีงามเข้ามาในชีวิตเหมือนคุณเลยนะคะ คุณจะเป็นชีวิตที่ใครๆก็ปรารถนาที่จะอยากได้เมื่อคุณมีคนคนนี้อยู่เคียงข้าง นกบอกเลยว่า ครอบครัวของคุณจะอบอุ่นความรักของคุณจะหวานชื่นจนใครๆก็ ปรารถนา อยากจะได้เหมือนคุณขึ้น9เหรียญเนี่ยชีวิตของคุณน่าจะเฟื่องฟูน่าจะแบบมีทั้ง เงินทองทรัพย์สินความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยในชีวิต คืออุดมสมบูรณ์นะบอกเลยนะคะเติมเต็มในทุกๆด้านคือชีวิตของคุณดีอยู่แล้วเขาก็เข้ามาส่งเสริมทำให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะจนใครๆอ่ะที่เห็นนะอ่ะคนรอบข้างก็ได้นะจะบอกว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตดีขนาดเนี้ย คือแบบคนรักดีงานดี ทุกอย่างดีหมด ก็เลยเป็นอะไรที่ คุณก็เลยเป็นคนที่โชคดีไปเลยอ่ะ ใช่ นะประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรักแท้ของคุณที่คุณจะได้เจอคุณอาจจะเจอกันแล้วนะคะถ้าคุณเจอกันแล้วเนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาเจอคุณ คุณและเขาจะอยู่เคียงข้างกันจะเป็น คนที่ ไม่ทิ้งกันไปไหน คุณจะเป็นทีมเวิร์กนะคะคือแบบคุณจะเป็นทีมเดียวกันโอเคพูดผิดนะคะคุณจะเป็นทีมเดียวกันก็คือ อยู่เคียงข้างกัน สู้ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะ จะเป็นความรักที่ ขึ้นหนึ่งดาบเนี่ย พลังงานของชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม พลังงานของ ความเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้ เหมือนกับคุณและเขาเจอกันในช่วงเวลาที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าตัวเองต้องการอะไร คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกโตขึ้น สงบ เบาสบาย คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ นกมองว่า ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่แข็งแกร่ง แข็งแรง มั่นคงมากๆเลยนะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรักแท้ของคุณสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะ พลังงานนี้ถ้าดีต่อใจคุณ ก็ขอให้คุณรับเอาพลังงานที่ดีกลับไป แล้วก็ ขอให้พลังงานที่ดีจากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววัน ขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับรักแท้ที่คู่ควรกับหัวใจของคุณกันทุกคนเลยนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ